สวัสดีทุกคน วันนี้เดี๋ยวพามาเที่ยวในเมืองเนาะพอดีอากาศมันดีไง แดดออกเนาะเดี๋ยวพาเดินเล่น เนาะเดี๋ยวพา เมืองที่อยู่นี้เป็น ชื่อเมือง Gothenburg เนาะ แล้วก็คนสวีเดนเขาเรียกว่า Göteborg มันจะอยู่ใน ประเทศสวีเดน แล้วก็ มันจะเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2ของประเทศสวีเดนเนาะ แล้วประเทศสวีเดนนี่เขาก็เรียกว่า Sverige ว่างั้น เขามีชื่อของเขา แล้วก็ <laughs> มันจะ แบบนี่นะ แบบคนเดินเยอะแยะเลย สนุกบางที ตรงนี้มันจะเป็นสวนสนุกนะ แล้วเขาก็ บางวันก็เขาจะมาเล่นแบบวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูเนาะ เดี๋ยว อันนี้เป็นซาร่าเนาะ ซาร่า เห็นซาร่าไหมซาร่าที่เมือง Göteborg อ๋อ เสร็จแล้วก็ เห็นไหม อันนี้ก็เป็น แบบว่า เป็นป้ายรถเมล์ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์ เสร็จแล้วก็ อันนี้คือแบบเป็นรถรางรถ spårvagn เนาะ เขาเรียกว่า spårvagn อันนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่า มันเป็นศูนย์กลางเลยนะ ตรงเนี้ย สวนตรงนี้มันจะเป็นศูนย์กลางเดี๋ยวถ่ายให้ดู เห็นไหมพออากาศดีๆเนาะ พออากาศดีๆคนก็ออกมา เห็นไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆเดี๋ยวยืนตรงนี้แหละเดี๋ยวหมุนให้ดู เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆ เห็นไหมเห็น ดูรอบๆดูรอบๆอันนี้คือตรงกลางของเมือง Göteborg เลยเขาเรียกว่าบรุนสปาเกนเนาะตรงนี้ พอแบบ อากาศดีๆก็ยังให้ทุกคนแบบ ได้ดูเนาะว่าประเทศสวีเดนเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้เนาะ มีโอกาสแบบ มีโอกาสได้ออกมา เพราะว่า อากาศมันดีก็ถือโอกาสออกมาเดินเล่นเลยแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะข้ามไปอีกที่หนึ่งเนาะ เป็นแบบ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้น เออ สนุกดีอะ อากาศดีแล้วคนก็ ออกมาแบบ มาเดินเล่นกัน เออเห็นไหม โอ้ย ตรงนี้ย้อนแสงแดดนิดหน่อยไม่เป็นไร เห็นไหมนี่รถspårvagn ไหม เออ รถไฟ แบบที่เมือง Göteborg มันยังไม่มีรถไฟใต้ดินเนาะยังไม่มีเหมือนกับกรุงเทพบ้านเรา เออ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามมาถ่ายรูปตรงนี้ เดินมาเห็นไหมพวกนักท่องเที่ยวอะไรก็จะมาตรงนี้นะเออมันเป็นแบบ เรียกอะไรอะ เป็นศูนย์กลางเป็น centralstation ด้วยอยู่ใกล้ๆเนาะเป็น เออเห็นไหมสวยไหมเห็นวิวสวยไหม เห็นวิวไหมเห็นวิวไหม ทุกคนก็มาแบบถ่ายรูปกันตรงนี้เห็นไหมเออเดี๋ยวเราก็จะเซลฟี่ตรงนี้ เดี๋ยว ยังไงดี เออ ยังแบบหามุมไม่ได้เนาะคนก็เดินไปเดินมาเนาะ เออ เดี๋ยว คนก็อยู่ข้างหลังเป็น background เห็นไหม เออคนก็มา เดี๋ยวเรามาแบบ ดีมาก โอ้ยมืดตึมๆแล้วเห็นไหม เอ๊ะ สนุกดีเดี๋ยวเดินออกไปให้คนอื่นเขาเข้าไปถ่ายบ้าง เห็นไหมเห็นไหมคนเขาก็จะแบบมาถ่ายรูปกันตลอดเลย เออ เออเนาะ เดี๋ยวตรงนั้นก็เป็นร้านกาแฟ Espresso House แบบอีกสาขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมัน เออมีทุกที่แหละ Espresso House โอ้ ก็โอเคเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนว่าจะมาว่างั้นเห็นอากาศดีๆเพื่อนจะออกมาแบบ มาคุยกันมานั่งดื่มกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำงานแล้วทำงานยาวเลย เกือบทุกวันเลยอาทิตย์หน้าแต่ก็เดี๋ยวจะหาเวลาแบบลงคลิปใหม่ๆให้ดูเกี่ยวกับประเทศสวีเดนเนาะบ๊ายบาย